OPTION เสริมข้างนอกเนาะก็จะได้มาเพิ่มขึ้นก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตัว S ปกติจะไม่มีนะคะ แต่ก็สามารถไปเสริมเติมแต่งได้ แต่ตัวนี้เขาให้มาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการพรีเมียมคาร์นะคะ วันนี้น้องแนนจะมาแนะนำรถสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda City ปี 2010 นะคะ ตัว V เครื่อง 1.5 นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 339,000 นะคะ ส่งก็เดือนละ 6,000 กว่าบาทเนาะใครที่ ไหวในค่างวดแบบนี้นะคะ หรือว่ามีดาวสักนิดสักหน่อยนะคะ ค่างวดก็จะลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักน้องกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องเขาเป็นยังไง ฟังก์ชันภายในเป็นยังไง แล้วก็บอดี้ข้างนอกสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ก็มาอยู่ในด้านหน้าของส่วนตัวรถของ Honda City นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะที่เป็น มันก็จะได้ฟังก์ชันนะคะขึ้นมาแล้วก็ OPTION เสริมข้างนอกเนาะก็จะได้มาเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตัว S ปกติจะไม่มีนะคะ แต่ก็สามารถไปเสริมเติมแต่งได้ แต่ตัวนี้เขาให้มาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะคะ รอบคันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ฝากระโปรงหลังจะติดกับกระโปรงหลังเนาะไฟตัวนี้นะคะยังสวยนะคะ แล้วก็หน้าใสอยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะไม่มีหมองเลยนะคะ อายุรถก็ ปีนี้ 21 11 ปีนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะจะหน้ากระจังนะคะ เป็นสีที่ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกจะเป็นน้ำตาลดำๆเทาๆประมาณนี้นะคะ เป็น 3 เส้นเนาะแล้วก็จะมี โลโก้ของ Honda นะคะ อยู่ตรงกลางซึ่งเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้บอดี้ภายนอกน้องก็สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะพามาดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไงเนาะสำหรับรถที่อายุประมาณ 10 ปีแบบนี้นะคะ ที่นี่รับประกันเครื่องเดิมนะคะบอดี้เดิมนะคะ ตรงนี้เนาะในส่วนของด้านหน้านะคะ ดูได้เลยว่า ไม่มีการแกะนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ก็ยังอยู่คงที่นะคะ ลูกค้าตัวซับความร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมหมดเลยเนาะแต่ถามว่าตัวนี้มันมีการเสื่อมสภาพไหมมันก็มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่พลาสติกอย่างนี้เฉยๆนะคะกิ๊บตัวนี้สามารถดึงออกได้เนาะก็ตามอายุการใช้งานแหละค่ะ ลูกค้าถ้าเกิดเขาอายุเยอะๆก็อาจจะมีเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่รับประกันว่าเครื่องเดิมๆบอดี้เดิมๆแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่อง 4 สูบนะคะ ก็เป็นของ Honda ตัวนี้ก็เขียนว่า iVTEC นะคะ ก็ได้เครื่องสวยๆประมาณนี้เลยดูแลให้อีกเช่นเคยก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ของเหลวภายในห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำหม้อพักน้ำสำรองเราก็ดูแลให้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ดูแลให้แล้วนะคะ ก็จะได้รถสวยๆพร้อมการใช้งาน เพราะว่าที่นี่ การันตีเลยว่าซื้อรถออกไปนะคะ จ่ายแต่ค่างวดนะคะ ค่าซ่อมไม่ต้องนะคะ เพราะว่าออกไปปุ๊บนะคะ อีก 6 เดือนเราก็ยังดูแลอยู่นะคะ ลูกค้าไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วทิ้งเลยเนาะถ้าน้องงอแงนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาเราได้ที่เต็นท์รถยนต์ไมค์กู๊ดคาร์หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่า ปรึกษาก่อนก็ได้เนาะเพราะบางคนนะเป็นผู้หญิงที่แบบ ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการใช้รถเนาะแล้วก็เป็นรถมือสองคันแรกที่เลือกซื้อนะคะ ก็อย่างเช่นมี Suzuki Swift เนาะก็ ในเรื่องของการดูแลรักษานะคะ ใครที่ยังเล่นแบรนด์รองนะคะ แล้วเป็นรถคันแรกก็น้องแนนแนะนำให้ศึกษาเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าการดูแลรักษาน้องเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบภายในนะคะ พวกน้ำ แผงหน้าปัดอย่างนี้นะคะ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาแอร์นะคะหม้อน้ำสำรองนะคะ ต้องเช็คน้องบ่อยๆเนาะถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าก่อนเดินทางไปไหนไกลๆก็จะต้องมีการเช็ครถแต่ผู้หญิงเราบางทีไม่รู้นะคะ ก็แบบไม่ได้สนใจหรือปล่อยปละละเลย เพราะว่าด้วยความที่ไม่รู้แล้วไม่ได้ศึกษาด้วยเนาะก็อาจจะมีปล่อยปละไปแล้วก็ หม้อน้ำแห้งบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบแอร์น้ำยาแอร์หมดตรงนั้นตรงนี้น้องก็จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะว่า Honda City ปี 2010 ตัวนี้นะคะ สวยยังไงเนาะ แม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ก็จะได้แบบ 5 ก้านแบบนี้เลยเนาะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ดูแลเรื่องภาษีพรบให้เรียบร้อยทุกคันนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะถ้าคันไหนนะคะ ที่อายุการใช้งานต่ำกว่า 90 วันหรือ 3 เดือนเราก็ทำการต่อให้ใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นตัว V ซึ่งฟังก์ชันก็จะได้มาเพิ่มมากขึ้น ก็สังเกตได้หลาย ๆ อย่างจาก ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็นี่เลยมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ถ้าเกิดใคร กลัวเรื่องของเล็บนะคะ จะขูดก็สามารถไปติดมือครอบได้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกชุดหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะคะ ไม่เกินพันหรือถูกกว่านั้นก็มี 700-800 ก็ซื้อได้แล้วเนาะ ด้านข้างก็ได้สวยๆประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เนาะ ในเรื่องของด้านหลังกันบ้างนี่เลยที่น้องแนนบอกว่าสปอยเลอร์บนฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะเล็กๆน่ารักนะคะ เหมาะกับรูปลักษณ์เขาเนาะ โครเมียมคาดฝากระโปรงนะคะ โลโก้ทุกตัวยังอยู่ครบ City นะคะ iVTEC ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็สามารถใช้กุญแจขันได้ เพราะว่าน้องยังเป็นระบบเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็นี่เลยเซ็นเซอร์หลังนะคะที่มีมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปใส่เพิ่ม ส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังอยากบอกว่ากว้างมากๆเลยนะคะ น้องแนนเข้าไปนอนได้2คนเลยนะ มือเอื้อมแทบไม่สุดเลยนะคะ แม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่มีให้ครบนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ ก็นี่เลยแต่ว่า ยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อกระทะนะคะ นี่ก็ได้สวยๆประมาณนี้เลย ดึงดูขอบได้ทุกจุดนะคะว่าเม็ดอาร์คยังอยู่ไหมเนาะก็คือเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถเอาเข้าไปเช็คที่ศูนย์ใหม่ป้ายแดงได้ทุกคันนะคะ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเลขไมล์นะคะ หรือว่ามีการเคลมสีไหมมีการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นไหนไหมนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในรถกันบ้างดีกว่าว่าสวยขนาดไหนค่ะ โอเคค่ะสำหรับด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ก็เนี้ยบเหมือนกันนะคะ อย่างคันที่แล้วที่น้องแนนรีวิวไปเรื่อง ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะเป็นสีครีมเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยของเบาะนะคะ มือเปิดด้านประตูข้างซ้ายขวานะคะ แทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลย อันนี้ก็ใช้กันแค่2คนด้านหน้ากับด้านข้างเท่านั้นเองเนาะก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าในราคา 339,000 นะคะ ไม่ได้แรงเลยเนาะเดี๋ยวก็จะให้ดูข้างในนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมพวงมาลัย3ก้านนะคะ ยังไม่มีพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาเนาะแล้วก็วิทยุ AM FM นะคะ ระบบแอร์แบบ manual หรือมือหมุนนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับระบบไฟด้านหน้า แล้วก็ระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงใช้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะมาเปิดให้ดูกันว่า เลขไมล์ไปถึงไหนแล้วเนาะ ปึ๊บ อันนี้น่าจะไม่ต้องโอเคค่ะ น้องอายุ ก็ ปีนี้ปี 21 น้องปี 2010 นะคะ เลขไมล์ตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ 240,700 กับอีก 95 กิโลนะคะ ก็ค่อนข้างใช้เยอะนิดนึงนะคะ เป็นรถสำหรับเดินทางเนาะ แต่ก็ใช้ภายในครอบครัวนะคะ เจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีนะคะ ถ้าดูแลไม่ดีดูจากนี่ได้เลยว่า จะต้องมีรอยฉีกรอยช้ำนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยที่ยังโอเคมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างจับถนัดมือนะคะ เพราะเป็นอย่างตัวอื่นน้องแนนว่ามันใหญ่เกินไป อันนี้ก็พอดีมือเลย ระบบใช้งานไฟลงไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ โอเค ไฟผ่าหมากอยู่ตรงกลางของคอนโซลด้านหน้าระหว่างแอร์สองข้างนะคะ ใช้งานได้ปกติเนาะ วิทยุ AM FM โอ้ นี่โอเค เอาเป็นว่าแค่รู้ว่าใช้งานได้ปกติก็พอเนาะอันนี้แต่ว่าใช้งานได้นะคะ แต่ใครอยากจะเพิ่มเสริม OPTION ให้เขานะคะ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เป็นหน้าจอเป็นหน้าจอของดิจิตอลนะคะ จะได้แบบดูหนังได้อะไรได้เนาะก็ไปเพิ่มตังค์อีกสัก 4-5 พันนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าเอาแบบรถที่ผ่อนน้อยๆนะคะ เก็บเงินที่เหลือไปแต่งนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนเนาะเพราะว่าสภาพน้องนะคะ คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าได้มาจากคนแรกนะคะ เราก็เอาน้องมาดูแลต่ออย่างดีนะคะ เพื่อจะส่งของดีๆ ให้ถึงมือลูกค้านะคะ รับรองว่ามาซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนเนาะเพราะว่าตรงนี้นะคะ ด้านทางร้านนะคะ เจ้าของนะคะ เป็นคนซื้อรถเข้ามาเองแล้วดูรถเข้ามาเองทุกคันนะคะ ไม่ได้ส่งต่อมาจากนายหน้านะคะ หรือว่าจ้างคนไปดูแล้วไปซื้อมาแบบนี้ไม่มีนะคะ ที่นี่เราซื้อรถเข้ามาเองทุกคันเนาะกว่าจะได้รถมาตั้งขายในแต่ละคันนะคะ ต้องใช้เวลานานเกือบเดือนกว่าจะ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ล้างภายนอกภายในนะคะ ดูแลให้จนเอี่ยมนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาตั้งขายใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์รถยนต์ไมค์กู๊ดคาร์ที่แยกเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาไม่ถูกหรือมาจากต่างจังหวัดนะคะ สามารถโทรหาเฮียไม้นะคะ ทักหาน้องอีฟได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งพิกัดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเนาะสำหรับใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถยกหูเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีไม่สะดวกมาเนาะก็สามารถให้เราไปหานอกพื้นที่ได้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องแนนก็ขอฝาก Honda City ปี 2010 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคา 330,000 อีก 9,000 บาทนะคะ ก็มีฟรีเกือบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ ดูแลหลังการขายเนาะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดให้นะคะ แล้วก็ของแถมอื่นๆนะคะ ดูกันเป็นเคส by เคสอย่างที่น้องแนนปล่อยรถวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องแนนวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ